สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level ไฟว์ Channel กับเกม Anime Defender กันนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยทางตัวเกมเนี่ยได้มีการอัปเดตใหม่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นตัวของอัปเดต สาม นั่นเองนะครับโดยอัปเดต สาม ในรอบนี้นั้นนะครับผมจะมีอะไรบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของพี่ไว้ด้วยละกันนะครับผมอ่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Anime Defender กันด้วยนะครับ มาดูกันในเรื่องของการอัปเดตกันไปทีละส่วนกันก่อนเลยละกันนะครับผมอ่ะส่วนแรกเลยนะครับก็จะมีตัวละครใหม่ที่เข้ามาภายในเกมนะครับผมซึ่งก็จะมีตัวละคร Mythic เนี่ยเข้ามาใหม่ทั้งหมด สาม ตัวละครด้วยกันนะครับจะมีตัวละคร Secret หนึ่งตัวนะครับผมนั่นก็คือตัวของไคจูหมายเลขแปดนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวระดับ Legendary หนึ่งตัวนะครับโดยรอบนี้นะครับผมตู้กาชารอบนี้เนี่ยจะเป็นตู้กาชาแบบธรรมดานะครับผมไม่ใช่ตู้กาชาแบบ Limited นะครับซึ่งจะอยู่ถาวรตลอดไปนั่นเองนะครับผมอ่ะแน่นอนว่าภายใน banner ของตัวละคร standard เนี่ยก็อาจจะต้องรอตัวละครกันหน่อยละกันนะครับส่วนตัวละครเนี่ยจะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับผมส่วนตัวเองเนี่ยพี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าตัวละครตัวใหม่ที่เข้ามานั้นจะมีตัวละครตัวอะไรที่เป็นตัวใหม่บ้างนะครับผมแต่ว่าตอนนี้พี่ได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับจะเป็นตัวละครตัวของ Pink Demon Witch ตัวนี้นั่นเองนะครับผมตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครฟาร์มนะฮะส่วนในเรื่องตัวละครอีกสองตัวที่เหลือเนี่ยจะเป็นตัวละครอะไรนะครับผมจะมีความสามารถยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวยังไงไว้ค่อยดูรีวิวกันนะครับผมหลังจากคลิปนี้ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมานะครับในส่วนที่สองนะครับผมก็จะเป็นตัวของ Hall of Mirror Game Mode นะครับซึ่งระบบนี้เนี่ยจะเป็นโหมดใหม่ที่เข้ามาภายในเกมนะครับให้น้องๆเนี่ยได้เล่นกันนะครับโดยจะมีระดับความยากให้เราเล่นเนี่ยทั้งหมดสี่ระดับด้วยกันนะครับผมจะมีระยะเวลาในการเล่นเนี่ยทั้งหมด สามสิบ นาทีนะครับผมและมีการรับของรางวัลในการผ่านในแต่ละช่วงด้วยนะครับซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งหมด สิบ player ขึ้นไปหรือว่าผู้เล่นทั้งหมด สิบ คนนะครับแล้วก็รับของรางวัลต่างๆ มากมายนะครับโดยระบบตรงนี้เนี่ยนะครับผมสามารถหาได้จากตรงไหนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูละกันนะครับอ่ะอันนี้ตรงทางเข้านะครับผมนี่ตรงทางเข้านะฮะเดินมานะครับผมก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้เลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเจอเลยนะครับผมก็จะมีห้องต่างๆที่เราเนี่ยจะสามารถเข้าไปได้นะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีระดับความยากต่างๆเนี่ยที่เราเข้ามาแล้วก็ได้รับของรางวัลต่างๆด้วยเช่นกันนะครับผมโดยของรางวัลเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับจะเป็นตัวของ Magic Mirror นะฮะมี gem นะครับผมให้เราแล้วก็มี Jester Hat นะครับคิดว่าน่าจะเป็นของรางวัลต่างๆที่จะเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นระบบใหม่จริงๆนะครับพี่เพิ่งมาทำคลิปนี่แหละเพิ่งเข้าเกมมาตะกี้เลยนะครับผมอาจจะต้องรอก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวยังไงเนี่ยระบบใหม่นี้พี่จะมาแนะนำแบบละเอียดยิบๆเลยให้น้องๆได้เข้าใจกันด้วยเช่นกันนะครับผมแต่เอาเป็นว่าให้รู้กันว่าตรงนี้คือระบบใหม่ที่เข้ามาภายในเกมที่จะเป็นระบบใหม่ให้เราเล่นกันนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับในส่วนที่สามนะครับผมก็จะมีการอัปเดต story หรือเนื้อเรื่องใหม่นะครับรอบนี้เนี่ยมาหนึ่งเนื้อเรื่องด้วยกันนะครับโดยหนึ่งเนื้อเรื่องตรงนี้เนี่ยก็จะมีระดับความยากทั้งหมด หก ระดับนะครับแล้วก็มีระดับ Infinity หนึ่งด่านนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ story กันบ้างนะครับนะครับด่านที่มาใหม่ในรอบนี้เนี่ยจะเป็นด่านอะไรนะครับผมอ่ะจะเป็นด่านนี้เลยนะครับ Crystal Cave นะครับผมโดยภายใน Crystal Cave เนี่ยจะเป็นด่านอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับผมยังไม่เห็นเลยนะครับพี่ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยน้องๆก็ค่อยมาเล่นกันละกันนะครับผมของที่ drop เนี่ยก็จะเป็นตัวของ Mana Crystal นะครับที่จะเอาไว้อัพ อี เอ็กซ์ พี ตัวละครนั่นเองนะครับผมอืมสำหรับด่านนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะค่อยลองมาเล่นกันดูละกันนะครับแต่คล้ายๆกับด่านของเซาเลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นของ ไคจูหมายเลขแปดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมเพราะว่าตัวละครที่เป็นระดับ Secret เนี่ยมันแทบไม่ได้มาเหมือนในเรื่องเลยเนาะหรือเกมนี้หลบลิขสิทธิ์เยอะเกินไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะจนพี่ไม่รู้เนี่ยใครรู้คอมเมนต์บอกกันด้วยละกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวถัดมาเรามาดูอัปเดตต่อไปกันอีกละกันนะครับผมซึ่งอัปเดตต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวของ New Exclusive with Banner นะครับ ซึ่ง New Exclusive with Banner เนี่ยจะมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับผมเป็น สี่ ตัวละครนะครับผมเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับโดยจะมีตัวของ Shadow Dragon นะครับผมอ่ะ Legion Commander นะครับ Legion Assassin และ Legion Veteran นะครับผมซึ่งไอตัวนี้เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะฮะนี่เลยครับผม Exclusive with นะครับผมและตัวละครต่างๆและตัวละครต่างๆก็จะอยู่ข้างบนนี้เลยนะครับพวกไคจูหมายเลขแปดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมที่มาใหม่นี้นะครับผมเออมินนะนะฮะแล้วก็มีตัวละครต่างๆนะครับที่อยู่ภายในเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมทั้งหมด สี่ ตัวละครด้วยกันนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถมาเปิดกาชาได้จากตรงนี้นั่นเองนะครับผมโดยตัวละครที่เราจะเปิดได้จากตรงนี้เนี่ยก็จะต้องหาไอเทมชิ้นใหม่นะครับเพื่อที่จะมาเปิดตัวนี้นั่นเองนะครับผมแล้วไอตัวไอเทมชิ้นนี้จะหาได้จากที่ไหนบ้างใช่ไหมครับจากที่เห็นนะตอนนี้เนี่ยมันจะหาได้จากโดยการใช้ Robux ในการซื้อนะครับผมแล้วก็มาเปิดนั่นเองนะครับแต่ทางตัวเกมก็คงอาจจะไม่ได้ใจร้ายมากเกินไปนะครับคงจะไม่ให้เราเนี่ยซื้อ Robux กันอย่างเดียวหรอกนะครับผมน่าจะมีจุดอื่นที่จะให้เรานำหาไอเทมพวกนี้มาซื้อที่นี่อยู่แล้วนะครับแต่จะหาได้จากที่ไหนหาได้จากยังไงนะฮะเดี๋ยวไว้พี่จะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้ละกันนะครับเพราะยังไม่ได้เล่นเลยจริงๆนะครับผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมถ้าใครรู้นะครับก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะมีการปรับ balance เล็กน้อยนะครับผมให้กับเพื่อนๆนะครับผมทุกคนได้มีการเล่นที่ง่ายขึ้นนะครับซึ่งเขาจะนำผลไม้ใหม่มาอีกแล้วนะครับผมเป็นผลไม้น่าจะเป็นสีรุ้งนั่นแหละนะครับโดยผลไม้นี้เนี่ยจะมีชื่อว่าตัวของ Starlight Fruit นะครับผมจะเป็นผลไม้สีธาตุแสงนั่นเองนะครับผมและนอกจากนี้นะครับระบบใหม่นะครับผมที่มีการปรับ balance เข้ามาเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับศัตรูนะครับหากศัตรูเนี่ยได้รับสถานะ slow หรือ stun นะครับหลังจากช่วงระยะเวลาที่ติด slow หรือ stun หายไปนะครับผมจะต้านทานสถานะ หก วินาทีนะครับตอนนี้เนี่ยจะต้องหาพวกตัวละครที่ทำเป็น Perfect Slow กันเพิ่มแล้วแหละนะครับผมเพราะว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยมันมีการต้านทานหลังจากติดสถานะแล้ว หก วินาทีนะครับต่อมานะครับผมก็จะทำการ buff นะฮะตัวของสถานะ Curse นะครับผมซึ่งสถานะ Curse เนี่ยจะไม่สามารถ stack ซ้อนทับกันได้นะครับผมอ่ะแต่ว่าการ buff เนี่ยจะ buff เป็นยังไงนะครับ buff ให้ damage ที่โดนเนี่ยแรงขึ้นหรือว่ายังไงนะครับผมก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับผมภายในอัปเดตในรอบนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมส่วนรายละเอียดใหม่ๆเนี่ยเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Hall of Mirror นะครับผมหรือว่าตัวของ Exclusive Wish นะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเนื้อเรื่องใหม่ตรงนี้เนี่ย วิธีการหาของมาเปิดตัวละครนะครับผมเดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าหากว่าพี่รู้แล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะมาติดให้เพิ่มเติมละกันรวมถึงกาชาตัวละครใหม่ๆนะครับที่เข้ามาภายในเกมนะครับในอัปเดตนี้ด้วยเช่นกันนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยละกันนะครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับน้องๆทุกคน